สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อ่า มื้อนี้พ้อกันคือเก่าเนาะ อ่า มื้อนี้ได้แนวกินมาใหม่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่สิได้เป็นไก่ต้ม ต้มน่องไก่ โอ้ ได้มาเป็นแจ่วนำเนาะ นี่แจ่วส้มเนาะ ใส่นำจักหน่อย ขาดบ่ได้เลยก็คือแจ่วส้มบักนาว อ่า เติมบักนาวก่อนจักหน่อย บ่เว้าหลายเนาะ อ่า มื้อนี้พร้อมกินเลย ใส่บักนาวจักสองเปียงพี่น้องเอ้ย อ่า มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย อืม ใส่บักนาวจักสองเปียงก่อน ก็สิได้เป็นผักแหน่ แจ่วส้มบักนาวแหน่นี่ แซ่บเลย อืม ซิกเนเจอร์ของเรามื้อนี้ก็คือนี่เลย พี่น้องครับ โอ้ ใหญ่ๆเลย อื้อหือ นี่พี่น้อง น่องไก่ใหญ่ๆ เอาไปพี่น้อง ขอซิมนำก่อนเด้อ อืม เปรี้ยวคัก ส้มนัวกำลังดี โอ้ย ว่าแต่ลืมหยังพี่น้อง ลืมข้าวเหนียว อ่ะ บ่เป็นหยัง ฮอดยามกินแล้ว ลืมเอาข้าวเหนียวมานำ นี่น้ำแจ่วราดเลยครับ น้ำแจ่วเยิ้มๆ จิ้มเลยครับ นี่ อื้อหือ มา ไปพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อครับ อื้อหือ หือ ได้ข้าวเหนียวนี่คือสิเข้าท่าคัก อืม บ่ทันเปื่อยปานใดเว้ย อืม เยิ้มๆจั่งซี้เลย โอ้ อื้อหือ มื้อนี้เบิ่งแล้วก็คือสิกินผักนี่แหละพี่น้อง แทนข้าว อืม หาบักแตงน้อยมาอยู่เด้ครับ อืม มาพี่น้อง คำนี้นำกัน อืม สดแจ่ว อืม ได้ข้าวเหนียวนี่คักปานหยังพี่น้อง อืม โอ้ เบิดขาเลยเนาะ เผ็ดเจียวกับเผ็ดอันนี้ก็แซ่บ น่องที่สามแล้วพี่น้อง อือหือฮะ แซ่บๆนำกันครับ หิวข้าวแฮงเบิดสามน่อง ถือว่า สมควรอยู่ครับ พี่น้องลองห่อเบิ่งเนาะ ผักห่อไก่ มาคำใหญ่ๆเลยห่อไก่ ผักห่อไก่ นี่ครับ ทีเด็ดทีเด็ดนี่น้ำจิ้ม ใส่น้ำจิ้มจักหน่อย มาไปพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะโอ้บ่เบิดพี่น้องยังหน่อยนึง อ่าเห็นคลิปวิดีโอนี้กดไลค์กดแชร์ให้แน่เนาะพี่น้องเนาะกดติดตามให้เด้ออย่าลืมช่อง YouTube หน้าใหม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ